พี่ปอนเราต้องฝากเพจงานแต่งเนี่ยตอนเราเล่นเกมเนี่ย
ไอ้เหี้ยใจเร็วเนี่ยไอ้เหี้ย
เอา
ไม่มีกล่องไม่มีเกิดเลย
ฮัลโหลฮัลโหล
คือเพื่อนเพื่อนคุยหรือไม่คุยยังไม่รู้เลย
ฮัลโหล my bro ฮัลโหล my bro
ไหนต่างชาติเหรอ
ฮัลโหลบอ
ไหนโก้
ฮัลโหลโบ
เอ๊ะ โอ้
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล my friend ฮัลโหล number four เฮ้ยราชาสังหาร
เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีราชาสังหาร ประเทศอะไรเนี่ย
กวมครับพี่ชายประเทศกวมครับ
ประเทศกวม
ประเทศประเทศกวม
คืออะไรอะครับประเทศกวม
กวมเหรอ ประเทศไงมีประเทศ
อ๋อกวม
เออกวม
อหย่างวะ
คล้ายๆกำกวม
อืม
เอออะไรมองอะไร
อีหยังวะ
กำกวมมันคือกำแข้วบ่
กำกำกวมเฉยๆ
กำพวงอีหยังวะ
ก็
อีหยังวะ
กำกวมมันคือกุมปาก
กำกวม
เอ้ย
ก็กำกวมไงเป็น
กำพวงคืออะไรอีหยังวะ
กำกวมไงเพื่อนเพื่อนไม่รู้จักคำไทยเหรอคำไทยปะเนี่ยกำกวม
อืม
เขาเขาเขากลัวอีหยังวะ
กำขี้กำขี้เยอะกว่ากำตด
เอออะไรของมัน
งั้นเองก็ไปกำเปิดไปกูกำที่
เพื่อนเพื่อนเราไม่ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เลยทำก็จะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำ
อ้าวสุดๆก็ลงโกยิงดีครับผมโกยิงดี
มันมีคนเล่น พับจี ปะวะใกล้ประเทศเนี้ย
ไม่มีหรอกไม่งั้นไม่ได้ฉายาหรอก
อันดับสิบเก้าเลยนะมึงแสดงว่ามีเว้ยแสดงว่ามีแสดงว่ามี
สิบเก้าเลยนะพี่ ก็มีคนไทยแหละไปทำ
แสดงว่ามีโอกาส
สิบ สิบเก้าคนเผลอเผลอเผลอๆตี้มันหมดทุกคนเอาไปทำ
ไอ้เหี้ย
พี่ลองพา
ตอบแบบ จริงใจด้วยอ่ะ
พาแคนเราอะไปทำดิสักประเทศหนึ่ง
ไม่ไม่ไปอ่ะ
หนึ่งตีนะครับ
เฮ้ย ต่อลงรถว่ะ
เหมือนลงจิ๊กซอว์ลงรถ เมื่อกี้ดีนะที่ลบแค่สองอะ ไม่งั้นเก็บหมายยาวเลยอะ
มัน มันค้ำคอมันค้ำคอ
อืม
เข้าเลยโอเคครับ
โอเคพี่จิ๊กซอว์
อย่าอย่าอย่า ชิดละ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  คนวะ ไปในบ้านวะ
พี่ปอมมานี่ถอยมาก่อนบ้านนี้มาบ้านนี้ ไปใช่ไหม
ตายครับ ไม่บอดหรอก
คนพี่
อ้าวเหี้ยเพื่อนตาย
ซ้ำซ้ำได้ไหม พี่ซ้ำมันยัง
ทำไปแล้วก็มันตายเลยอ่ะ
ไม่ตายเพื่อนตายแล้วน่ะมันยิงเพื่อนเรา
เพื่อนตายดิ เออควัน
มาบ้านเราแล้วพี่ มาบ้านพี่ละ ข้างบน ซ้ายมา
อยู่ข้างล่างเนี่ยตัวนึง
ข้างบนตัวนึง
กลางบ้าน
พี่พี่อยู่ตรงนั้นแหละพี่อยู่ตรงนั้นแหละผมอยู่ตรงนี้เอง
เฮ้ย บนตัวนึง
เหลือสองตัวแค่นั้นแหละข้างบนของผมตัวนึง
เฮ้ยมาข้างบ้านตัวหนึ่งว่ะ
พี่ปอมาเล่นข้างในบ้านเลย
บอด
มานี่มานี่มานี่
เฮ้ยมาแล้ว ออก ออกไปหน้าบ้านละ
ซ้ายซ้าย เล่นมุมไว้พี่อย่าให้มันเห็นเล่นมุมไว้
คนก็ยังมี
I got supplies.
หมดหมดหมด
Enemies ahead.
เฮ้ยทำไมได้ยินเสียงคนอีกอะ
เดี๋ยวบอดพี่
Enemies ahead. I got supplies.
ขึ้นรถมาเลยเพื่อน
เจ็ด เก้า
Get in the car.
เลยนะ
กูว่าน็อกกูว่าน็อก
น็อกไม่ชวนเลย
ไม่ช่วยนะ
บอกแล้วกูอะทำบุญมาเยอะเฮ้ยรถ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 
ไหนไหนไหน
ซ้ายมือ ซ้ายมือซ้ายมือ เอ้า
น็อกสองพี่
เดี๋ยว
น็อกสามแล้วพี่ตัวเดียว หมดพี่หมด หมดพี่หมด
มีอีกลูก
Get in the car.
รถข้างหลังรถมา
ตัวเดียวพี่ เอาดิ โอ้โหตามผมตัวเดียวแล้ว
ไปเจอที่ไหน โอ้โห
หมด มันยิงเพื่อน แล้วเพื่อนเราไปไหนอะเอาเพื่อนไม่ได้มาด้วย
ไม่รู้ โอ้โหโคตรพีคเลยจังหวะนี้ไอ้สเตอร์
เมื่อกี้เพื่อนไม่ได้ขึ้นรถเหรอ โอ้โห
ถามจริง
อืม
เออเราเราไม่รอเพื่อนใช่ไหม เอ้ยเพื่อนขึ้นมาแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ผมว่าเพื่อนขึ้นมาแล้ว ผมเลยออกมาเนี่ย ก็เขาขึ้นมาแล้วอะ
กูว่าเหมือนเพื่อนขึ้นมาแล้วไม่รู้เพื่อนทำไมแตก